สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นม.1 ทุกคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะเด็กม.1 คิดถึงครูอุ้มหรือเปล่าครูอุ้มคิดถึงเด็กๆนะวันนี้นำความรู้ดีๆมาฝากอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้เราจะเรียนหลักภาษาง่ายๆนั่นก็คือคำพ้องลูกคำพ้องพ้องแปลว่าอะไรพ้องแปลว่าเหมือนคำพ้องเคยได้ยินไหมพ้องรูปพ้องเสียงพ้องความหมายวันนี้เราจะมาเรียน3ประเด็นนี้กันพร้อมแล้วเนาะเริ่มเลยนะลูกนะคำพ้องเอาความหมายก่อน คำพ้องในภาษาไทยมันมีความหมายว่าเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันในด้านเสียง ในด้านรูปเขียนและในด้านความหมายถ้ามันเหมือนกันในด้านเสียงเราจะเรียกว่าพ้องเสียงถ้ามันเหมือนกันในด้านเสียงเรียกว่าพ้องเสียงถ้ามันเหมือนกันในด้านรูปเขียนเรียกว่า พ้องรูปและสุดท้ายถ้ามันเหมือนกันในด้านความหมายเราจะเรียกว่าพ้องความหมายหรือว่าคำไวยพจน์ก็ได้ลูกหรือว่าคำไวยพจน์เป็นศัพท์เทคนิคเนาะวันนี้เรียน3ประเด็นพ้องเสียงพ้องรูปแล้วก็คำไวยพจน์เริ่มเลยไหมเริ่มเลยเนาะอ้าวมาลุยชนิดเมื่อกี้นี้ก็สรุปไปรอบนึงแล้วสรุปอีกรอบนึงก็ได้ชนิดของคำพ้องมี3ชนิดพ้องเสียงเสียงเหมือนพ้องรูปเขียนเหมือนแล้วก็คำไวยพจน์ก็คือความหมายเหมือนโอเคผ่านไปคราวนี้เรามาเริ่มต้นด้วยที่พ้องเสียงพ้องเสียงนอกจากวิธีการสังเกตว่าเสียงมันจะต้องเหมือนกันแล้วนะลูกนะมันจะต้องเขียนต่างกันและความหมายมันจะต้องต่างกันเสียงเหมือนเขียนต่างความหมายต่างอ้าวดูลูกซ่อม กับซ่อมออกเสียงเหมือนกันไหมซ่อมกับซ่อมอันนี้คือซ่อมแซมอันนี้คือช้อนส้อมเห็นปะอันนี้เรียกว่าพ้องเสียงต่อไปค่าค่าค่าอันนี้คือข้าพเจ้าอันนี้คือค่าฟันอันนี้คือคุณค่าเห็นปะมันออกค่าค่าค่าเหมือนกันเลยแต่ว่าความหมายมันต่างกันนะลูกนะอันนี้เรียกว่าพ้องเสียงสุดท้ายลูกพันพันพันอันนี้คือผิวพรรณอันนี้คือกุมภาพันธ์และสุดท้ายอันนี้คือ พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์โอเคเก่งมากเลยไม่รู้ใครตอบมาเสียงดังแว่วๆเลยเนาะอ้าว อันนี้ผิวพรรณนะกุมภาพันธ์แล้วก็พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์โอเคลักษณะเช่นนี้เรียกว่า คำพ้องเสียงคือเสียงเหมือนกันเขียนต่างกันแล้วก็ความหมายต่างกันโอเคไม่น่าจะยากอ้าวผ่าน ต่อไปประเด็นถัดไปคำพ้องรูปคำพ้องรูปก็คือรูปเหมือนเขียนเหมือนกันเสียงต่างกันความหมายต่างกันเน้นย้ำนะลูกนะจะต้องเขียนเหมือนกันเช่นคำว่าสะกับสละ สะกับสระเห็นปะมันเขียนเหมือนกันเป๊ะเลยมันเรียกว่าคำพ้องรูปสระก็คือสระน้ำสระก็คือสระน้ำสระว่ายน้ำขุดสระขุดคลองขุดสระอันนี้คือแหล่งหรือที่เก็บน้ำก็คือสระสระสระอะสระอาสระอิสระอีสระเดียวสระผสม เนาะอันนี้ก็คือความหมายต่างกันแต่ว่ารูปเขียนเหมือนกันออกเสียงต่างกันต่อไปเพลากับเพลาเพลาคืออะไรลูก เพลาคืออะไรลูกใครรู้เพลาคืออะไรลูกเพลาคืออะไรอันนี้คือล้อรถ อันนี้คือล้อรถแล้วก็มีแกนเอาไว้ที่ให้มันล้อรถมันเกาะแล้วก็เคลื่อนที่ไปได้ตรงไหนเรียกว่าเพลาลูกตรงนี้เรียกว่าเพลาลูกคือแกนสำหรับเกาะล้อให้รถเคลื่อนที่ไปได้เรียกว่าเพลาส่วนเพลาเคยดูหนังแบบพีเรียดหนังพีเรียดเรียกว่าอะไรหนังย้อนยุคหนังย้อนยุคใช่ไหม คุณพี่คะตอนนี้เพลาใดแล้วคะอ๋อ2 โมงแล้วจ้าคุณน้อง <laughs> เพลาแปลว่าเวลาลูกเห็นไหมเขียนเหมือนกันเป๊ะแต่ว่าออกเสียงต่างกันแล้วก็ความหมายต่างกันด้วยลักษณะเช่นนี้เรียกว่าคำพ้องรูปไม่งงเนาะไม่งงใช่ไหมไม่งงอ้าวผ่านสุดท้ายคำพ้องความหมายหรือเรียกว่าคำไวยพจน์คำไวยพจน์เนี่ยจะต้องเขียนต่างกันเขียนต่างกันเสียงต่างกันความหมายเหมือนกันมีความหมายเหมือนกันเท่านั้นก็คือคำพ้องความหมายเรียกว่าคำไวยพจน์เช่นคำว่าไฟคำว่าไฟใช้ได้หลายคำเลยที่หมายถึงไฟอัคคีก็ได้เช่นอัคคีภัยเพลิงก็ได้เพลิงไหม้สมมุติว่าในการอ่านข่าวเนี่ยเวลาเกิดไฟไหม้เนี่ยเขาจะไม่ใช้คำว่าไฟไหม้เขาจะใช้คำว่าอัคคีภัยหรือเกิดเพลิงไหม้ก็ได้คำว่าเพลิงไหม้กับอัคคีภัยเนี่ยมันจะสุภาพกว่าคำว่าไฟแต่เวลาหนูใช้ในชีวิตประจำวันหนูก็ใช้ไฟก็ได้โอเคเนาะโอเคนะอ้าวผ่านน้ำมีหลายคำที่หมายถึงน้ำนาทีสมุทรอุทกชนพวกนี้หมายถึงน้ำหมดเลยใช้ตามบริบทนะลูกนะขอน้ำหนึ่งแก้ว ก็คือน้ำแต่เราจะไม่ขอว่าขอน้ำขออุทกหนึ่งแก้วขอชนหนึ่งแก้วขอสมุดหนึ่งแก้วขอนาทีหนึ่งแก้วเราไม่ใช้ดังนั้นเวลาเราจะเอาไปใช้ใช้ให้เหมาะสมพวกนี้เนี่ยใช้ในบทกลอนได้ใช้ในบทกลอนได้แต่ถ้าในชีวิตประจำวันก็ใช้คำว่าน้ำโอเคไหมโอเคเนาะถ้าในการอ่านข่าวน้ำท่วมเรียกว่าอุทกภัยอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันอ้าวผ่านไปสุดท้ายตายลูกตายเนี่ยจะตายทั้งทีนะลูกนะ <laughs> ใครที่ตายมีคำเรียกหลายคำก็คืออสัญญีก็แปลว่าตายอสัญญีตายมอดมวยก็แปลว่าตายมรณะก็แปลว่าตายมรณะมรณามรณังมรณภาพพวกนี้แปลว่าตายหมดเลยแล้วก็คำว่าสวรรคตก็แปลว่าตายเช่นกันคำเหล่านี้สามารถใช้ได้ตามบริบทตามความเหมาะสมโอเคไหมโอเคเนาะวันนี้จบแล้วเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งวันนี้เรียน3ประเด็นพ้องรูปพ้องเสียงพ้องความหมายพ้องรูปก็คือรูปเหมือนเขียนเหมือนความหมายต่าง เสียงต่างต่อไปพ้องเสียงเสียงเหมือนเขียนต่างความหมายต่างแล้วก็พ้องความหมายเขียนต่างเสียงต่างความหมายเหมือนกันโอเคไหมโอเคเนาะถ้าใครไม่ทันครูอุ้มพูดเร็วไปเดี๋ยวดูวิดีโอย้อนหลังได้โอเคนะตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้ว ลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเนื้อหาที่เพิ่งเรียนจบไปเข้าใจกันไหมเอ่ยสามารถเป็นกำลังใจให้ครูอุ้มได้ด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งหรือว่าถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมสามารถดูเพิ่มเติมได้ที่แอปพลิเคชัน NockAcademy ดาวน์โหลดได้ตรงนี้เลย